ชอบมากเลยก็คือเกี่ยวกับบุคคลนะคะ คือทีมเราจะต้องมี เอช อาร์ ที่แข็งแรงค่ะ ที่จะต้องพัฒนาบุคคลในองค์กรส่งเสริมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศิริวรรณนะคะ อยู่บริษัทปตุบาร่าอีโคเนจีค่ะ เป็น ซี เอฟ โอ ให้กับบริษัทนี้มา สิบห้า ปีค่ะ ก็ทุกคนเป็นมิตรค่ะ อาจารย์น่ารักค่ะ หลักๆก็จะเป็นการบริหารองค์กร ซึ่งชอบมากเลยก็คือเกี่ยวกับบุคคลนะคะ เราคือทีมเราจะต้องมี เอช อาร์ ที่แข็งแรงค่ะ ที่จะต้องพัฒนาบุคคลในองค์กรให้ส่งเสริมให้แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ในในส่วนของหลักสูตรก็คือตั้งใจมาเรียนด้วยอยู่แล้ว แล้วก็เนื้อหาอาจารย์ให้เต็มที่ แล้วก็ไม่มีกั๊ก ก็คือให้นักเรียนเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ